เฮ้ยนนท์ก่อนเราจะไปเริ่มอ่ะนนท์อยากฟังเพลงป่าวะ
ครับ ได้พี่ผมอยากฟังติดแดงไหมพี่ติดแดงวะ
ไม่ติดไม่ได้ฮามันเป็นเพลงซึ้งซึ้งซึ้งเลยอ่ะนนท์ร้องไห้เลยนะเว้ยถ้าเกิดนนท์ฟังอ่ะ
ผมไปดูในไลน์พี่ก่อน
นนท์โอเคหรือเปล่าแบบเพลงมันเป็นเพลงเศร้าอ่ะ
ชอบเลยพี่เพลงเศร้าๆอ่ะผมร้องให้ทุกเพลง
เนี่ยนนท์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไหนพี่ลอง
ฟังฟัง
test test ที่เผื่อได้ยินเสียง
พี่เพลงดีเพลงเนี้ยผมชอบเพลงพี่มากเลยพี่ผมแบบ
เพลงดีเพลงดีซึ้งเพลงนี้ร้องไห้เลยตอนแต่งไปร้องไห้น้ำไหลไปเลยนนท์ต้องอ่านซับไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเสียงบอทอ่ะ
FC เลยคือแบบเป็นบี คือฟังแล้ว
ได้
แป๊บนึงนะทุกคน
โอ้โหเพราะโคตร
ยังไม่ได้เปิด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพลงนี้ผมแต่งให้นนท์เลยนะฮะ
เฮียนนท์ในกูตาย
มีคนบอกทำ MV หน่อยครับ
เยวี
MV ด้วยอะ
วันนี้นนท์เขาสัญญานะครับว่าเขาจะวาดจู่ให้น้อยลงเพลงเมื่อกี้ก็คือเพลงสั่งลานะฮะจริง
มาผมเข้ามาละ
ผ่านมาครึ่งชั่วโมง
ไว้อะ
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงนี่จะได้เล่นไง
สงสารคนดูช่องฟุกเป็นบ้า
ตั้งหัวข้ออะไรอ่ะ
ฮาโลวีนฮาโลวีนฮาโลวีน
ถ้ากูจะไลฟ์ต่อ
ทำไมไมค์ผมเบาอะ
ไม่เบาอ่ะฮันเตอร์กาก
จำหน้ามันไม่ได้
ไม่ตายสักทีวะ แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแจ็ค Nanomachine
ทุกคนผมพูดเลยนะว่านนท์เขาสัญญาผมแล้วว่าเขาจะลดการวาดจู่ให้นะครับทุกคนอันนี้
โอเค ใครวะ ใช่ครับใช่
พี่
นนท์พูดกับ
ใช่
โกหกตกนรกนะพี่
ผมแล้ว นนท์รักษาสัญญานะเว้ยนนท์
ไม่พี่พูดจริงๆนี่พี่พูดจริงๆวันนั้นน่ะพี่นอนแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยผมวาดเยอะเกินไปจนแบบเวลาผมเข้าห้องน้ำผมตกใจของตัวเองผมกลัวผมวาดเยอะเกินแต่เปิดมาเอ้ยอย่าจูไม่เอาไม่วาดแล้วไม่ดูแล้วอย่างเงี้ยสำหรับผมนี่คือแบบเรื่องดีเลย
<laughs> ตอนนี้นนท์เป็นโรคกลัวจู่ซินโดรมนะฮะ
อันนี้คือให้ฟุกให้เวลาวาดเยอะๆเพื่อจะได้สวยใช่ไหม
เอาอันนี้เวลาช้า
ให้เร็วก็วาดไม่ทันให้ช้าก็บ่นเดี๋ยวเอ้ย
ไม่ผมถามเฉยๆไง
อ๋อ
น่ากลัวกระจู
เอ้ย
เฮ้ยมันน่ารักขนาดนั้นเชียว
มันชื่ออะไรวะ ไม่ใช่ดีกว่าสแครปปี้นั่นมันหมาลูกหมาในสกูบี้ดูมันชื่ออะไรวะไอตัวนี้
เฮ้ย
อยู่ทาโร่ได้เลย
มันชื่อ
ทาโร่ที่มันเก่าไปนะ
<laughs> นี่เราวาดตัวนี้ได้จริงเหรอโจทย์ ผมหลอกตัวเองมากพอแล้วอย่าหลอกผมเลย
บอกว่าอะไร
เราว่าเขายังรักเนี่ยพี่
หลอกว่ารักรักรักฉันโกหก
เอ้ยเพลงแม่งโคตรวัยรุ่นเลยว่ะ
ผมฟังตอนผมอยู่ประถมอ่ะ
<laughs> ไม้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 
หยุดดี ไม่ว่าทำก็พูดเหยียดเดพวกเวร
อ้าว
ไม่มีก็
ผมไม่ได้วาดหำพี่ผมวาดจู
อ๋อ
<laughs>
ผมว่า
ว่าจู
เรียบร้อยโดน
ว่าจู แม่งเป็นเพลงที่พี่ฮัมมาหลายวันแล้วพี่
วาด
<laughs> แบบหยุดเอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้ กดเลย
แค่สงสัย
อยากย้อนหลังเหรอ
ผมคิดไม่ออกอ่ะโจทย์อะ
อายวาดอันนี้
หลอกหรือเลี้ยงหลอกหรือ
เลี่ยง
เลี้ยง
เลี้ยงครับ
เลี่ยงเลยอ่ะเลี่ยงเลย
เลี้ยง อ๋อนี่มันแมวผีดิ
ใช
เอ๊ะ
่
น่ารัก
ผีแมวผ้าห่มมาเลี่ยงคุณ
เฮ้ย
ผีแมวว่าผมมาเลี้ยงคุณ
เออ มาเลี่ยงเลี่ยงเลย
ก็นึกว่าเลี้ยงฉันมาเลี้ยงนายแล้วแหละ
โอ้โห
เลี้ยงเลยนี่หว่าอันนี้จะว่าไปเนี่ย
แมวไหว้ฟลุกที่นอนหลับ
ไม่ฟุกที่นอนละฝันดีนะฟุกคุ้ง
ไหว้
แบบตอนกูเจอกู no context มากเลยแมวมึงจะไหว้พุกทำไมวะ
งง
ไม่มีเหตุผล
ผีน้อยคิวทาโร่
อ๋อ
คิวทาโร่
โอ้ยหนวดขึ้น
เรื่องอะไรอ่ะ
ว่าหนวดขึ้นหนวดขึ้น
เก่ามากฟุกยังไม่รู้จักเลยอะ
อ๋อ
ไอ้หนวดขึ้นแล้วพี่ว่า
ผีผ้าห่ม
อุ้ยผ้าห่มครับผม
ผีปะ ไหน
เย
อ๋
้
อ
โอ้โหถ้าเป็นตัวนี้พี่นนท์ไม่หนีหรอก
เฮ้ย
วิ่งใส่ด้วยซ้ำอ่ะ
โง่ผีใหญ่มากๆโคตรอูม
นะดูตอบดิ
โอ้โห
เลย
โอ้โห
ผีใหญ่มากๆเฮ้ย
ใหญ่มากๆใช่ปะอ่ะ
โอ้โห
ผีโคตรใหญ่
เยี่ยตัวเข้าบ้านเลย
เจอไททัน
ไททัน
อันนี้คือไททันตายมาเป็นผีนะ
ตีพ่อตีแม่เยอะนะครับตัวใหญ่เยอะ
เฮ้ย
ไมเคิลมาเยอะ
ไอ้เคิร์นมาอยู่
มาเยอะเอ้ย
อ๋อ
นน
อะไรอ่ะ
นน
อันนั้นคอเหรอพี่
คอคอคอ
ไม่ไมเคิล
เคิลจ้องหน้าคุณกับถือมีด
อายว่า
อุ้ย
เขียนตรงๆไปเลย
จริงด้วย
ต้องเอ้ยนั่นไร
<laughs>
อันนี้พี่เอกนะ
เฮ้ยน่ารัก
เออผมก็เลยเปลี่ยนชื่อผีให้พี่กลัวมันไม่น่ากลัว
พี่
อะไรแมวพี่เอกผีแมวไม้ไทสัน
ผีแมวไหม
เป็นนักมวยเหรอจะต่อยเห
แมวไหม
ไม้ไทสันไหน
รอ
พี่ไม่รู้จักนักมวยเหรอไม่ได้สาร
นักมวยไงพี่
ไม่แบบมันเกี่ยวอะไรกับไม้ไทสันวะไอ้รูปนี้เนี่ย
น่ะ
ไมเคิลเลย
ฮะ
มันชื่อว่าไมเคิลผมก็เลยเป็น
อ๋อไมเคิลเปลี่ยนเป็นไม้ไทสันรับเลี่ยง
ใช่
เขาชื่อไมเคิลไทสันไง
เลย
ผีหลอก
ฮะ
เอ๊ะ
ฮะ
โคตรแย่เลย
โอเค
เรา
ฟุกได้เหรอ
อะไรอะไรหลอกๆนะพี่อะไรหลอกๆนะ
ผีหรอก
ว้ายอยู่
อ่า
เอาตรงโจทย์ไง
แซนด์วิชคืออะไร
อานาซึเกโนยูเมโว
นั่น
คนอ่ะเหมือนอารมณ์แบบ
เฮ้ยไม่อยากเล่นโหมดร่วมมือกันอะมันจะเป็นไงวะ
เอ้ยมาดิสร้างปีศาจในห้องทดลอง
ก็ค่อยๆวาดกันค่อยๆวาดต่อจากกันเออ
อ๋อ จำได้ละรูปมันเสร็จตั้งแต่รูปสองแล้วใช่ไหม
แล้วเราก็พยายามเติม
เออใช่
ที่เหลือก็ไปลงสีเติมเงาอะไรพวกเนี้ยไปอยู่อ้าว
เอา
ได้เลยผม
ไม่รู้ว่าโจทย์คือ
หัวข้อฮาโลวีนฮาโลวีนอ๋อขอแบบเอาแบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยเหียเหียเหีย
โอ้ย
ฟัง
ผีไม่ได้มาหลอกรัก
<laughs> เพลงของป้านาครินทร์ไงพี่ไม่ได้มาหลอกรัก
โอ้ยเพิ่งเห็นเวลาเร็ว
เหลือไว้คนอื่นวาดดีกว่าเฮ้ยนี่ไงรู้แล้ววาดอะไรดีนี่รถม้ารถม้า
ไม้หมวกแดง เดี๋ยวกูวาดหมวกให้แล้วกัน
ทำไมแถวบ้านผมก็มีนะพี่
ม้าใช่ไหม
เออกูแจ้งนะครับฮันเตอร์กูแจ้งนะกูบอกเลย
เต็มซอยอ่ะ ก็ว่าอยู่วันนั้นมีคนมาตรวจ
หลังจากลงไลฟ์ปุ๊บกูเห็นมึงดีดๆกูแจ้งเลย
ดีนะของซ่อนหมดแล้วโอ้โหไม่งั้นโดน
กูได้โจทย์โกโจแม่งเขียนว่าตัวคือกูไม่รู้ว่าครึ่งล่างหรือครึ่งบนตอนเนี้ย
<laughs>
กูตีว่าครึ่งล่างก่อนแล้วกัน
มันฮาโลวีนยังไงก่อน
อ้าวโกโจไม่ได้เป็นผีแล้วเหรอ
เยอะไหวหมู
เอ๊ะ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 
ไปดี
นั่นไม่น่าใช่โกโจ
โอ้ยลืม
ที่ไม่ได้ว่าเรา อยู่แสนนาน
นั่นแหละที่ผมเขียนนะพี่ไม่ได้มาหรอก
แล้วกูจะต่ออะไร
ความรับผิดชอบของคนที่ได้ไปน่ะ
ไม่รู้จะต่ออะไรแล้ว
ใครมันเขียนคำว่า fuck มาว่า what the fuck
ไม่ใช่นนท์หรอกนะ
เขียนไม่ได้อะไร
นึกถึงมึงคนแรกอะ
ไม่กูเขียนผีไม่ได้มาหลอกแล้วไงพี่ฟุกเหรออย่าบอกว่าฟุกเขียนคำว่า fuck ลงมาจริงๆอะ
ไม่ใช่ฟุกมันก็ต้องฮันเตอร์แล้ววะ
อายเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ผมเขียนโกโจ
โก
พวกอะ
ฟุก
เดากันเก่งจริงๆ
ฟุกเขียนฟัง
เฮ้ยฟุก ผีเข้าด้วย
ไม่ผมคิดไม่ออกมันจะเขียนฟักทองแต่แบบพิมพ์ไม่ทันออกไปแค่ฟักอะ
เฮ้ยวันนี้
ฟุกเขียนฟัง
ผมที่ไม่ว่าจูกับฟุกที่เขียนคำว่า fuck อย่างนั้นเหรอ
ไม
สุดยอด่ไปเลย
ฟักทอง
อะไรเนี่ยครูว่าช่วย
แน่นไปหมดเลย
แน่นฉากเต็มไปหมดแล้ว
นี่คือฟักของฟุกงั้นเหรอ
พี่ตรงโจทย์เลยนะมีทั้งฟักทองแล้วก็มีฟักอยู่ในนั้นจริงๆด้วยเว้ย
ไอ้วัดไม่ทันอ่ะโอ้โห
ฟัก
ทำไมฟุกเป็นคนอย่างนี้ฟุก
คิดไม่ออก
พี่ไม่รู้จะฉี่ยังไงเลยพี่ก็เลยเดี๋ยวกูวาดรถฟักทองซะเลย
แล้วมาเป็นอะไร
วะให้
มาไม่มีครึ่งตัวด้วย
เกิน มาโกโจ
แล้วนี่ก็เติมมาไม่เสร็จเลย
ไม
เอ้ยโด
่
น
ไอ้
โดนเลยดิ
เอาเจ้าหญิงให้
มามันน้อยกันไป
ลงสี
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงเขาทำอะไร
เอ้ยจะถึงเที่ยงคืนแล้วรีบกลับกันเถอะแล้วเดินมาเจอมา
ผลิต
ไม่รู้จะเติมอะไรเติม background
กลับละ
นี่ how to ผลิตม้าเพิ่มนะครับ
โคตรแย่
เนี่ยพี่ตรงโจทย์เลยมีทั้งฟักทองแล้วก็ฟักไม้ข้างล่าง
เริ่มดูดมา เออจริงครับสุดยอดเลย
หมาป่าง้าหนูน้อยหมวกแดง
งับเหรอ
งับพิมพ์ไม่ทันเลย
หมวกแดงหมาป่า
มันไม่ทันนะพี่
แบบมาปังคนแดงแบบอ้าว
หมวกมาแลบโยแบบนี้กูไปเลยโย
โย่แล้วนี่คือสิ่งที่เด็กวาด
อ่ะเดี๋ยวมันไม่ตรงโจทย์
อะไรอ่ะ
หมาป่า
หมาป่ากำลังงับไงข้างหลังตัวใหญ่ๆ
ทำไมตัวใหญ่จัง
ไม่น่าได้งับมันน่าจะกลืนลงไปเลยอันนี้ ถ้าตัวเท่านี้นะ
โย
โย
โกโจตัว
โกโจตัว
พิมพ์ไม่ทันเหรอ
ฮาโลวีนยังไงก่อนไม่รู้เลยจะวาดยังไง
ไม่ตอนแรกเขียนอย่างอื่นแล้วก็แบบเขียนดีไหมนะ
มึงทำอะไรอะมึง
อะไรอ่ะ
ก็ที่ปิดตากระโจงไง
โอ
อ๋อ
เอ้านี่ก็นึก
้
อ๋อ
ว่าที่มันม้วนอยู่ตรงกางเกงโกโจ
เยี่ยมเลย
ไม่
เอ้ย
ตุ้ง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 
มันเป็นแค่
ก็
ปิด
ไอ้
ฟุกไม่บอก
ตากระโจ
นี่
เองว่าครึ่งบนหรือครึ่งล่างอ่ะพี่ขี้เกียจว่าครึ่งบนก็เลยเอาครึ่งล่างมา
มันเป็นพร้อมฮาโลวีน
ไม่เก๋
แล้วคนที่จัดการโกโจนั่นก็คือ
เป็น
อ่อนวะโกโจดอย
อะไร
ครูบาช่วยหมูเด่งด้วย
พี่ฟาร์มว่าอะไร
หมูเด้งด้วย
หมูเด้ง
หมูเด้งด้วยโอ้ยภาษาไทยพี่โอ้ครูภาษาไทยมาเห็นพี่จะรู้สึกยังไงพี่
ทำไมถึงเขียนคำว่าเด้งไม่ถูกวะพี่
รู้สึกดีคิวจี้
ยับ
อาจารย์แม่งลุกขึ้นมาจากหลุมบอกว่าฟาร์มลูก <laughs> มากลับมาเรียนกับกูนี่
จำได้ว่าเขามีใยเขียวๆด้วย
นะ
ใจเขียว
โอ้เสื้อพี่ฟาร์มไม่ทัน
เนี่ยว่ามอ
เดี๋ยวบอก
โอ้มันผิดโจทย์เลยว่ะ
เออ
อะไรเนี่ย
ร้องใหม่เลย
อาจารย์มาช่วยแล้วหมูเด้ง
โอ้แล้วคนอื่นจะวาดให้ทำไมโอ้แล้วพี่
อะไรคือลบของตัวเอง
อุบะ
แอนิเมชันเลย
จอผีไม่ได้มาหลอกรักของเรายังคงอยู่แส
อนิเมะช่วย
จอย
พี่ไม่ได้มาหรอก
เฮ้ยแล้วพี่
อะไร
อุ้ยน่ารัก
น่ารักจริงครับอันนี้พี่แค่เพิ่มความน่าสนใจให้กับภาพนะฮะ
เออ
โอ้ยดึงดูดสายตา
จุดดึงดูดสายตา
ดึงดูสายตา
ก็จะแสงหน้าเราคิดไม่ออกอ่ะ
จุดดึงดูด
มืดเลย
มืดเลย
เอ้ยโดน
ผมเติมแค่2เส้นแต่ผมเก่งวะ
มันเติมน้อยมันได้มากจังวะ
เยี่ยมเลยวะ